แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 29 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวจากประกันสังคมกันนะคะ ประกันสังคมพร้อมดูแลผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ป่วยโรคไตในทุกระยะนะคะ สามารถเข้ารับบริการในโรงพยาบาลที่กำหนดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ อัปเดตจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ได้แจ้งถึงสิทธิผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยโรคไตว่าเป็นโรคที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพผู้ประกันตนเป็นอันมาก และยังเป็นโรคเรื้อรังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ต้องได้รับการดูแลรักษาไปตลอดชีวิต สำนักงานประกันสังคมได้ให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ป่วยด้วยโรคไตทุกระยะสามารถเข้ารับการรักษา ในสถานพยาบาลที่กำหนดสิทธิ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ กรณีผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย สามารถรับสิทธิกรณีการบำบัดทดแทนไตได้ดังนี้นะคะ 1. การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ให้สิทธิ์ในอัตราไม่เกิน 1,500 บาทต่อครั้ง และไม่เกิน 4,500 บาทต่อสัปดาห์ ตกเดือนละ 18,000 บาทนะคะ และจ่ายค่าเตรียมหลอดเลือดสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย ต่อระยะเวลา 2 ปี หากพ้นภายในระยะเวลา 2 ปี ผู้ประกันตนมีความจำเป็นต้องเตรียมหลอดเลือด หรือแก้ไขหลอดเลือดจ่ายเพิ่มอีกไม่เกิน 10,000 บาท 2. การล้างช่องท้องด้วยน้ำยาอย่างถาวร ให้สิทธิ์ไม่เกินเดือนละ 20,000 บาท และจ่ายค่าวางท่อ รับส่งน้ำยาเข้าออกช่องท้อง พร้อมอุปกรณ์ในอัตราไม่เกิน 20,000 บาทต่อราย ต่อระยะเวลา 2 ปีนะคะ หากภายในระยะเวลา 2 ปี ผู้ประกันตนมีความจำเป็นต้องวางท่อรับส่งน้ำยาล้างช่องท้อง จ่ายเพิ่มอีกไม่เกิน 10,000 บาท 3. การปลูกถ่ายไตให้ได้รับสิทธิการบริการทางการแพทย์ก่อน หลังการผ่าตัดปลูกถ่ายไตและรับยากดภูมิคุ้มกันตลอดชีวิต 4. สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ กรณีผู้ประกันตนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ติดเชื้อ HIV จะจ่ายค่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ให้แก่สถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ในอัตราที่จ่ายจริงไม่เกิน 4,000 บาทต่อครั้ง และไม่เกิน 12,000 บาทต่อสัปดาห์นะคะ แจ้งเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับจำนวนผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยโรคไตวาย มาขอใช้สิทธิการรักษาโดยการบำบัดทดแทนไตวายเรื้อรังแล้วกว่า 17,807 ราย สำนักงานประกันสังคมจ่ายประโยชน์ทดแทนไปแล้ว 364,457,357.25 ล้านบาทนะคะ ซึ่งในปัจจุบันมีสถานพยาบาลที่อยู่ในความตกลงกับสำนักงานประกันสังคมเพื่อให้บริการฟอกเลือดให้กับผู้ประกันตนจำนวน 960 แห่ง โดยแบ่งเป็นสถานพยาบาลรัฐ 392 แห่ง องค์กรมหาชน 2 แห่ง เอกชน 566 แห่งนะคะ โดยมีสถานพยาบาลที่ทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคม กรณีการผ่าตัดปลูกถ่ายไตจำนวน 23 แห่ง สถานพยาบาลที่ให้บริการล้างช่องท้องด้วยน้ำยาอย่างถาวรจำนวน 103 แห่ง โดยตั้งแต่มกราคมจนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิกรณีฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมจำนวน 1,281 ราย กรณีล้างช่องท้องด้วยน้ำยาแบบถาวรจำนวน 65 รายนะคะ และปลูกถ่ายไตจำนวน 440 ราย และสำหรับผู้ประกันตนที่ประสงค์จะใช้สิทธิบำบัดทดแทนไตนะคะ จะต้องยื่นขอรับการอนุมัติก่อน ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาที่ต้องการใช้สิทธิ์นะคะ โดยเตรียมเอกสารประกอบนะคะ แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีบำบัดทดแทนไต และปลูกถ่ายอวัยวะ หรือการดูแลหลังผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ และการรับยากดภูมิคุ้มกันกองทุนประกันสังคมหรือสปส. 2-18 สำนักเวชระเบียนในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ใบรับรองแพทย์กรณีผู้ประกันตนขอรับการบำบัดทดแทนไต หนังสือรับรองจากอายุรแพทย์โรคไต สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน กรณีผู้ประกันตนต่างชาติที่ทำงานในประเทศไทย ต้องมีสำเนาหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะคะ หรือหนังสือสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว เฉพาะคนต่างชาติต่างด้าวนะคะ ใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทั่วไทยนะคะ หรือสายด่วนประกันสังคม 1506 เจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อัปเดตข่าวจากประกันสังคมนะคะ ประกันสังคมพร้อมดูแลผู้ประกันตนมาตรา 33 39 ป่วยโรคไตในทุกระยะ สามารถเข้ารับบริการในโรงพยาบาลที่กำหนด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ